สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุกิตาอนุสน ตอนนี้อายุ 34 ย่าง 35 แล้วค่ะ ได้มีน้องคนหนึ่งมาแนะนำเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ของบริษัท Successmore อยู่ตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวนี้ค่ะ MoresCollagen ซึ่งตอนแรกเนี่ยตัวหญิงเองเนี่ยเป็นคนที่ทานอะไรได้ค่อนข้างยาก เกี่ยวกับที่เป็นน้ำหรือว่าชง แต่พอมาลองของ คอลลาเจนตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นของบริษัท Successmore ตัวเนี้ย คือพอฉีกซองแล้วชงในน้ำเย็นละลาย ได้ดีมาก แล้วอีกอย่างคือไม่มีรสคาว แถมยังรสชาติอร่อยอีกต่างหากนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ ประโยชน์ที่ได้รับจากตัวสินค้าตัวนี้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ ตัวหน้าหญิงเองเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับฝ้าแล้วก็สิวอักเสบ แต่พอตามทานตัวนี้เข้าไปรู้สึกแบบ ประทับใจเกี่ยวกับตัวสินค้าตัวนี้เพราะมันทำให้เราอ่ะมี หน้าที่สดใสขึ้น แต่ก็ไม่รู้นะคะ คิดไปเองหรือเปล่าค่ะ ถ้าเกิดว่ามี ท่านใดสนใจนะคะ สั่งซื้อได้ใน ตาม เบอร์โทรข้างล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ